สวัสดีค่ะ น้องป้อมรถมือสองจากร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ใน อี พี นี้นะคะ อี พี สิบเก้า นะ เรามาดูในส่วนของ Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ E Cab นะคะ เป็นรถ สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เรามาดูหน้าตัวรถกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นหน้าหมูป่านะคะ แต่งได้หล่อมากเลยค่ะ จ้ะ นี่ดู อ่า นี่เป็นล้อแม็ก แม็กเราสามารถเลือกลายได้นะคะ ตัวนี้เป็นยางบรรทุกนะคะ อ่า ดูในตัวรถกันเลยค่ะ ไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน เท่านั้นเองค่ะ คอนโซลหน้าเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นระบบแอร์ manual นะคะ จ้ะ ตัวนี้เกียร์ห้านะคะ สปีดห้า มีปุ่ม Eco เบาะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ระบบกระจกไฟฟ้านะคะ จ้ะ มาดูในส่วนของเพลา ตรงนี้เป็นเพลาสร้างนะคะ เป็นล้อกระทะสีเงินนะคะ ยางของเราเป็นยางบรรทุกนะขอบสิบแปดนะคะ คันนี้เราจะมีในส่วนของกันชนหลังให้ด้วยนะคะ สวยๆเลย อ่ะ มาดูในส่วนของเพลากันนะคะ นี่อันนี้คือแหนบนะ แล้วก็ตัวนี้เราจะมีเสริมโช้คแต่งท่อให้เลยนะคะ ลูกค้าสนใจนะคะ แอดไลน์ป้อมเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด นะคะ นี่คอกนะคะ เป็นคอกสแตนเลสให้เลยนะคะ ดูเพลาทั้งสองฝั่งเลย ติดต่อป้อมเข้ามาได้เลยนะคะ อ่า ตอนนี้สวัสดีค่ะ